ยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังธัมมสมังนัตถิตัสสมาโสทิภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิชติวิวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนัตถิตัสสมาโสทิภวันตุเตสักกัตวะพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเดวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพดุขาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปาลิลาหูปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยัง สังฆเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตตวาสัพเบโรคาวุปัสเมนตุเตสัพบิติโยวิวัจจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลังปริตังยัมพนันตาสนิสินนาฐานโทวนังอุดกรรมปิวินาเสติสัพบเมวปริสยังโสทินาคาภวุฒานังยันจะสาเทติตังคะเนเทราสังคุลิมาลาสโลกนาเทนะภาสิตังกัปปัฏฐายิมหาเตชังปริตันตัมพนามะเอ ยะโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาภิชานามิสันจิตจะปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสทิเตโห ติโสติคาภาสยโตหังภกินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภาสยโตหังภคินิอริยายชาติยาชาโตนาพิชานามิสันจิตจปานังชีวิตาโวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติคาภาสา สังสาเรสังสารันตานังสัพพดุขวินาสเนสัตตธรรมเมจะโพชังเกมารเสนัปปมาติโนพุชิตวะเยปิเมสัตตาติภวามุตตกุตตมะอาชาติงอาชราปยาทิงอมตังนิพยังคตาเอวมาติกุโนเปตังอเนกกุณสังคตกหังโอสถานจะอิมังมันตังโพชังคันตัมพนามะเห โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัตติโพชังคาจตถาปเรสมาธุเปขโพชังคาสัตเตเตสัพพดาสินามุนินาสัมมดาขาตาภาวิตาภหุลิกตาสังวัตตันติอภิญญายานิปานายจะโพธิยาเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดาเอกสมิงสมเยนาโถโมคัลลานันจะกัดสปังคิลาเนดุกิเตติสวาโพจังเคสัตตเตสยิเตจะตังอภินันดิตวาโรคามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพดาเอกดาธรรมราชาปิเกลันเยนาภิปีลิโตจุนดัตเทเรนตันเยวพนาเปตวานาสะดลังสัมโมดิตวาจะอาพาธาตัมหาวุฒาสิทานาโส เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดาปะหีนาเตจะอาบาทาตินันนัมปิมเหสินังมัคคาหตกิเลสาวปัตตานุปัตติธรรมตังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพดา ปุญญลาภังมหาเตชะวันนกิตติมหายสังสัพพสัตตหิตังชาตังตังสุนันตุอเสสโตอัตตปรหิตังชาตังปริตตันตัมพนามเห ยันดุนนิมิตตังอวมังคลันจะโยจามนาโปสกุณัสสสัตโดปาปะกะโหดุสุปินังอากันตังบุทธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลันจะโยจามนาโปสกุณัสสสัตโตปาปะกะโหดุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนนิมิตตังอวมังคลันจะโยจามนาโปสกุณาสสัตโตปาปะกะโหดุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนวินาสเมนโต ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปดังสัพเบเดวานุโมดันตุสัพพสัมปติสิทธิยาดานังดาดันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพดาภาวนาภิรตาโหนตุภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเดวตากตาสัพเพบุทธาบลปัตตาปัจเจกานันจะยังบลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสัพพะโส เดี๋ยวก็ เป็นช่วง ที่จะคาบเกี่ยวกับ คาบเกี่ยวปี ตามการนับ สามร้อยหกสิบห้าวันสามร้อยหกสิบหกวัน นะเดี๋ยวเราก็มาสวดบทที่เหลือ นะให้ข้ามไป หลายๆเก้าหน่อยเขาบอกสิบเก้าเราเอาสามสิบเก้า สี่สิบเก้า ห้าสิบเก้า หกสิบเก้าพอมันก็ชั่วโมงกว่าเนาะ นะ ก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของอานิสงส์หรืออานุภาพของการเจริญพระปริตร เจริญยังไง แผ่ไพศาลแค่ไหน ใครได้รับผลใครไม่ได้รับผลโปรดติดตามตอนนี้ โฆษณาก่อนโยม ใครต้องการดื่มน้ำ ล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวมา เจริญพระพุทธมนต์ต่อ อ้าวเริ่ม สิบเอ็ด สิบเก้าก็แล้วกันนี่เห็นไหม สิบห้านาทีสิบหกนาที